สวัสดีครับนักเรียนป.2 ที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราเจอกันอีกแล้วกับการเรียนวิชาศิลปะใน การเรียนออนไลน์นะครับ หัวข้อในการวาดรูปของเรานะครับ นั่นก็คือรูปดอกกุหลาบนะครับ วาดรูปดอกกุหลาบจากการใช้เส้นขดหรือเส้นม้วนนะครับ และก็เส้นโค้งนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ในการวาดรูปดอกกุหลาบวันนี้นะครับ สอนโดยผมคนเดิมนะครับ วุฒิชัย คำโทพลครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเราวันนี้นะครับ นั่นก็คือ 1. วาดภาพจากเส้นและรูปเรขาคณิตอย่างง่ายนะครับ 2. ให้นักเรียนวาดรูปดอกกุหลาบให้ครบ 10 รูปนะครับ และ 3 นะครับ ให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงานส่งนะครับ ส่วนคำศัพท์ที่เราจะใช้วันนี้นะครับ มี 3 คำนั่นก็คือคำว่า Rose กุหลาบ R O S E Rose กุหลาบ 2 นะครับคำว่า spiral เส้นขด S P I R A L spiral เส้นขด ส่วนคำที่ 3 นะครับคำว่า curve C U R V E curve เส้นโค้ง คำสั่งของวันนี้คือ use spiral and curve to draw the rose แปลว่าใช้เส้น ขดและเส้นโค้งนะครับในการวาดดอกกุหลาบ เมื่อเรียนรู้คำศัพท์เสร็จแล้วนะครับ เราพร้อมที่จะวาดกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปวาดกันเลยครับ วิธีการวาดนะครับ คือเราจะใช้เส้นขดหรือเส้นม้วนนะครับ มาวาดเป็นบริเวณส่วนบนของดอกกุหลาบนะครับ และใช้เส้นโค้งนะครับ มาวาดในบริเวณด้านล่างของดอกกุหลาบนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้เส้นโค้งนะครับ วาดเป็นกลีบเลี้ยง แล้วก็ใช้เส้นตรงนะครับ ในการวาดเป็นลำต้นของดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็สุดท้ายวาดด้วยเส้นโค้งนะครับ ในการวาดใบของดอกกุหลาบครับ นักเรียนสามารถตกแต่งเพิ่มเติมและ ได้ตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะครับ เช่นบางคนอาจจะเติมผีเสื้อ เติมแมลงปอ เติม หนอน เมื่อเราวาดได้ครบ 10 ภาพแล้วนะครับ เมื่อเราได้โครงสร้างที่แน่นอนแล้ว ต่อไปนะครับ ผมจะใช้ปากกาตัดเส้นนะครับ มาตัดเส้นตามที่ร่างเอาไว้เมื่อกี้เลยนะครับ และเมื่อเราตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับ ใช้ยางลบลบเส้นดินสอออกให้สะอาดนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการลงสีนะครับ นักเรียนสามารถเลือกสีของดอกกุหลาบได้ตามใจชอบเลยนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวก็ได้นะครับ เอาให้มันมีหลากหลายสีนะครับ ภาพที่เราวาดจะได้ดูสดใสนะครับ และก็ไม่น่าเบื่อนะครับ วิธีการลงสีนั่นก็คือผมจะลงให้เข้มจากทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็เบามือไปทางด้านซ้ายนะครับ ทำแบบนี้เหมือนกันทุกดอกนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้แสงเข้าทางด้านซ้ายมือ ส่วนทางด้านขวาที่เป็นเงาก็จะเข้มกว่านะครับ ด้านบนของดอกกุหลาบผมก็จะใช้สีเดียวกับตัวดอกนะครับ เช่นดอกกุหลาบดอกนี้เป็นสีชมพู ผมก็จะใช้ด้านบนเป็นสีชมพูนะครับ ระบายทับไปเลยต่อไปนะครับ ผมจะใช้สีแดงนะครับ มาระบายทับสีชมพูนะครับ เพื่อให้ด้านเงาของดอกมีน้ำหนักที่เข้มมากขึ้นนะครับ ส่วนตรงบนดอกนะครับ ผมก็จะเอาสีแดงนะครับ ไปตัดเส้นตามเส้นที่เราทำเส้นม้วนเอาไว้นะครับ ใช้สีเขียวระบายอ่อนๆตรงข้างล่างนิดนึงนะครับต่อไปอีกดอกอื่นๆนะครับ ผมก็จะใช้สีอื่นๆที่แตกต่างกันนะครับ เช่นดอกนี้ผมใช้สีเหลืองนะครับ ถึงสีจะแตกต่างกันแต่วิธีการระบายยังเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือเข้มด้านขวามือนะครับ กดเข้มๆแล้วค่อยๆไล่เบามือลงไปเรื่อยๆครับ จากเข้มไปอ่อนนะครับ เข้มด้านขวาแล้วก็เบาอ่อนไปเรื่อยๆในด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักสีที่เข้มกว่าสีเหลืองนิดนึงนั่นก็คือสีส้มนะครับ เหมือนเดิมครับ แบบนี้เลยกดเข้มไปอ่อนนะครับ ตรงด้านบนเหมือนเดิมครับต่อไปดอกนี้สีเขียวครับ ทำเหมือนกันนะครับ กดเข้มไปอ่อนเหมือนเดิมครับดอกนี้สีแดงทำเหมือนเดิมครับ ต่อไปนะครับผมจะใช้สีเขียวอ่อนนะครับมาระบายบริเวณกลีบเลี้ยงนะครับของดอกกุหลาบแล้วก็ลำต้นนะครับ ทำแบบนี้เหมือนกันทุกอันเลยครับ เมื่อได้เขียวอ่อนเสร็จแล้วนะครับต่อไปผมจะเพิ่มน้ำหนักให้มันเข้มขึ้นมาโดยใช้เขียวเข้มนะครับมาระบายทับบริเวณที่เราต้องการให้มันเป็นสีเข้มนะครับตรงเงา ตรงปลายของกลีบเลี้ยงแบบนี้ตรงโคนลำต้นอย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการระบายใบนะครับผมจะใช้เขียวเข้มระบายก่อนนะครับกดเข้มไปอ่อน ตรงไหนที่เป็นฝั่งเงาอย่าลืมนะครับเงาต้องอยู่ด้านขวานะครับแสงอยู่ด้านซ้ายสำหรับภาพนี้นะครับ ทำเหมือนเดิม ต่อไปนะครับ ผมจะเอาสีเขียวอ่อนนะครับ มาระบายทับเขียวเข้มแบบนี้ไปเลยนะครับ และสองสีจะได้กลมกลืนกันนะครับ ต่อไปผมอยากให้มีมิติมากขึ้นนะครับ ผมจะใช้เขียวที่มันเข้มมากๆนะครับ มาระบายบริเวณที่มันเป็นซอกลึกๆนะครับ หรือต้องการให้มันเป็นเงามากๆ แล้วก็ใส่ตรงนั้นเลยก็ได้ครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราอยากให้มีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ อาจจะตกแต่งเพิ่มเติมตามจินตนาการของนักเรียนนะครับ ส่วนผมอาจจะวาดผีเสื้อมาบินตอมดอกกุหลาบอยู่ก็ได้นะครับ ระบายสีผีเสื้อตามจินตนาการของนักเรียนเลยนะครับ เพียงเท่านี้ภาพของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหม หลังจากดูคลิปการสอนเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปลองฝึกทำดูนะครับ โดยใช้กระดาษ A4 นะครับ ที่มันไม่มีลายบรรทัดของหน้ากระดาษ หลังจากที่วาดและระบายสีครบ 10 รูปเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นนะครับ แล้วก็เลขที่ของตัวเองลงในกระดาษเลยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งนะครับ แล้วก็กระดาษที่นักเรียนวาดนะครับ ผลงานแผ่นนี้นักเรียนอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เก็บเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะมาส่งกับผมในวันที่มีการเรียนการสอนตามปกตินะครับ วาดเสร็จแล้วอย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ